ทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้ก็ขายเครื่องคือเก่าเด้อ บ่ได้ลงคลิปก็เป็นเวลาเหิงเติบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาลงเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็แจ้งลูกค้าทุกคนเด้อ มื้ออื่นก็ได้หยุดเนาะ มื้อนี้ก็มาขายคือเก่า แล้วก็มาส่งเครื่องส่งหยังเพิ่นเนาะ มื้อนี้เนาะ แล้วบ่าวเล้สิพามาเบิ่งเครื่อง เครื่อง อันนี้เป็นบักเผ็ด ตอนนี้ก็แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดเครื่องเนาะ เขียนบิลเขียนหยัง แล้วก็เครื่องเฮาก็ขนมเนาะ อันนี้เป็นขนม ขนมขี้ม้าบ่ <laughs> เป็นหมากไม้หมากตอกเด้อ นี่เด้อนี่ ส้มเขียวหวานเนาะ อันนี้สิเป็นทับทิมหน่วยบักใหญ่บักใหญ่เนาะ ทับทิมเนาะ บักใหญ่ หมากลำไยแอปเปิ้ลเนาะ แต่กะอันนี้สิเป็นเครื่องนี่ เครื่องเพิ่นสั่งเนาะ เฮาก็สิได้จัดไว้เข้าแคป อันนี้แม่นเบิดเลยเนาะ ข้าวปุ้นแหน่ ผักกาดขาว กะหลอกกะหล่ำ หอมรวม หอมป้อม ถือว่าครบเนาะ นี่จะเป็นเครื่องอนุสิทธิ์ บริการหิ้วเครื่องเนาะ อนุสิทธิ์อยู่ขนส่งเนาะ มาให้คือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็กะเกียมเนาะ จักหน่อยจัดเครื่องจัดของให้ลูกค้า แล้วก็จัดเครื่องขายเฮา แล้วก็สิเริ่มเข้าเลย บรรยากาศตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ เที่ยงเข้าสิเข้าบ่ายแหละ ตอนบ่ายก็เข้าไปให้มันทันขายเนาะ นี่ อันนี้ก็สิมีชุดก้อยชุดลาบเด้อ ชุดต้ม กระดูกข้าง ซี้นหมู ซี้นหยังเฮาก็คือเก่าเนาะ เครื่องจุ่มเครื่องพัน เครื่องก้อยเครื่องลาบ ผักจุ่ม ซี้นลาดซี้นจุ่มเนาะ ก็มีเนาะ เห็ดขอกเห็ดเข็ม เฮาก็ถือว่ามามื้อนี้มาครบ ครบชุดเนาะ ของส้มของหวานก็มีเด้อ ลูกซอกลูกซี้นเนาะ ผักสลอกสลัดเนาะ ผักกาดขาว บักเขือ บักแข้ง ก็ถือว่า ข้าวปอข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นงามๆ ขาวๆ ฮะ
เอาสิ่งมา
ผักบุ้งผักหยังเฮามี หอมลาบหอม แล้วก็สิมีรังเถิงเด้อ รังเถิงนั่นสิบ่ได้ สิเป็นส้มผักเนาะ ส้มผักกินกับปิ้งปลาบ่ ปิ้งเขียด ปิ้งกบเนาะ ได้เบิดเนาะ ส้มผักเนาะ พอดีกิน ส้มๆ จักหน่อย อันนี้แม่ค้า อันนี้แม่ค้า
แม่ค้าจัดเครื่อง